ท่านก็กรุณามารับฟังความคิดเห็นนะครับข้อเสนอแนะของ หลายภาคส่วนของจังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อเป็นข้อมูล ในการดำเนินการด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา การกลั่นกรองกฎหมาย การประเมินผล สัมฤทธิ์ของกฎหมาย อันนี้ก็ช่วยกันเสนอแนะนะฮะ จะได้ ให้ข้อคิดเห็นนะครับจะได้ ท่านสมาชิกวุฒิสภาจะได้ข้อ
นะคะแล้วก็ชาวบ้านเราก็จะได้มั่นใจในเรื่องของการทำงานแล้วก็บ่งบอกถึง ความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะคะทีนี้ทางอำเภอได้มีการประสานไปยัง ส่วนกลางกรมแจ้งว่านะคะเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ประสานนะคะเป็นการประสานด้วยวาจาแล้วก็ทางกรมลงมาตรวจงานพอดีก็บอกว่าให้ทางอำเภอรวบรวมแล้วก็ขอในส่วนของเสื้อกั๊กได้แต่ชุดนี้ยังไม่ได้ยังให้รอก่อน ที่ท่านผู้ใหญ่บ้านพูดก็น่าจะเป็นเรื่องของชุดค่ะท่านในส่วนของการปฏิบัติงานค่าตอบแทนแน่นอนว่าอาจจะค่อนข้างยากเนื่องจากว่าชลบแต่ละอำเภอก็ค่อนข้างเยอะ ในปีนี้อำเภอเมืองสกลนครค่อนข้าง